ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าตรี Family นะคะ วันนี้ป้าตรีจะพาเพื่อนๆมาทำยำปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ป้าตรีมีพริกนะคะป้าตรีปั่นมาแล้วค่ะ นี่ก็มีแครอท ผักชีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศสีดานะคะ มีวุ้นเส้นนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าตรีจะใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็นี่น้ำมะนาวค่ะ นี่คือปลาหมึกของเรานะคะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย น่าทานมากค่ะ แบบนี้เลยเพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ แบบนี้เลย ทีนี้เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่วุ้นเส้นลงไป เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่ผักลงไปเลย มีผักชี มีต้นหอม มีขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ยำปลาหมึกนะคะ เพื่อนๆ ยำหนวดปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่แบบนี้เลย เวลาเราใส่น้ำปลาร้าเราไม่ต้องใส่ผงนัวนะคะ ผงและก็แล้วแต่นะคะ แต่ป้าตรีไม่ใส่ผงนัวนะคะ อันนี้น้ำมะนาวนะคะ นี่พริกที่เราปั่นมาแล้วนะคะป้าตรีปั่นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ แบบนี้เลย ผสมเลย แบบนี้เลยเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ยำปลาหมึกค่ะเพื่อนๆ รับรองความอร่อยนะคะเพื่อนๆ เผ็ดเปรี้ยวค่ะ เผ็ดเปรี้ยวเพื่อนๆ แบบนี้เลย มานะคะเพื่อนๆ มานะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ สีสันน่าทานมากค่ะ เผ็ดเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆ เผ็ดเปรี้ยว น่าทานมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ